สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Silver and Blood นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Blooming Empousa นะครับ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวที่จะเป็นผู้ใช้มนต์นะแล้วก็ทำ damage ทะลวงได้นะครับมีสังกัดจะเป็นข้างขึ้นนะครับ
あなた、本当に変わらないのね。
เอ่อสังกัดของ Faction นะครับ จะเป็นเครือตระกูลนะ ตัวละครนี้ก็คือเอ่อจะเป็นคล้ายๆ Pilgrim ใน Negate นะครับ ไปดูกันที่ skill เลยนะครับความสามารถมีอะไรบ้าง โจมตีปกตินะครับจะทำ damage ใส่ศัตรูในระยะไกลนะครับ การทำ damage เนี่ยสามารถชิ่งใส่ศัตรูที่ใกล้เคียงกันได้ด้วย สอง ตัวนะครับทำ damage ที่เลเวลสิบเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น damage ทะลวง อีกทั้งทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ damage dot นะคือว่า Thorns นะครับ หรือว่าเป็นหนามนั่นแหละนะครับ โดน damage Thorns เข้าไป สิบสอง วินะ โดยที่ damage Thorns เนี่ยมีความสามารถพิเศษด้วยนะครับ คือ เมื่อเมื่อโดน damage ประเภท Thorns เข้าไปปุ๊บ มันจะเปลี่ยนให้สถานะ damage dot อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดออกนะครับจะ bleed เนี่ย affliction นี่คืออะไรวะนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะ เนื่องจากอ่ะบอกก่อนเนื่องจากเกมนี้เข้าใจว่าเขาน่าจะไม่แปลภาษาไทยแล้วนะครับเพราะอาจจะด้วยความนิยมในประเทศไทยไม่ได้เยอะแล้วนะครับ เขาก็อาจจะลด cost ลงนะครับ โดยการใช้ภาษาอังกฤษไปแล้วนะ เพราะงั้นผมก็จะใช้ทับศัพท์อย่างนี้ไปเลยครับจะมี affliction นะ มี blood mark นะครับ แล้วก็มีสามอันนี้เป็นหลักนะครับ แปลงให้กลายเป็น thorns ให้หมดนะครับ ใส่ใส่ศัตรูที่ติดสถานะอยู่นะครับ ระยะเวลา สิบสอง วิ Thorns เนี่ยสามารถ stack ได้สูงสุด ยี่สิบ ครั้งนะครับ ยี่สิบ stack ทุกๆ สอง วิจะทำ damage ทะลวงใส่เป้าหมายนั้นคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีของใส่ผู้ถือครองนั่นแหละ ต่อ stack นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack นะครับ ก็คือตัวละครนี้อ่ะลืมพูดไปด้วย เดี๋ยวผมย้อนไปพูดนิดนึง ตัวละครนี้จะเน้นไปที่การเล่นคู่กับทีม damage dot แล้วนางก็มีสังกัดทีมของตัวเองด้วยนะครับ โดยที่ต้องเล่นคู่ตามนี้เลยนะครับ ทุกตัวในนี้เป็น damage dot ทั้งหมดนะครับ สามารถแปลงให้อยู่ในรูปของ damage อ่าผมเรียกว่า damage หนามแล้วกัน ก็คือ Thorns นั่นแหละนะ แล้วก็มีผลของ Synergy นะครับ เมื่อลง สอง ตัวนะครับ จะทำได้ได้ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด damage ที่ได้รับลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทำ damage เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack ของ damage DoT ที่ทำใส่ศัตรูเอาไว้นะครับ ตัว Empousa ก็จะได้รับ stack ชื่อว่า Rose Crimson Brand หนึ่ง stack เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมทีหลังในส่วนของ skill อื่นๆต่อไปนะ ถ้าลง สาม คนนะครับ จะเพิ่ม damage เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลด damage ที่ได้รับลงเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และ damage ที่ทำได้ต่อ stack ของ damage DoT เพิ่มขึ้นเป็น สองเปอร์เซ็นต์สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ stack ของ Rose Crimson Brand เพิ่มขึ้นเป็น สองนะได้มาเพิ่มอีก สองนะครับ มาต่อกันที่ skill นะ skill พิเศษนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ย เรียกว่าตอนช่วงจัดทีมดีกว่า ตอนช่วงจัดทีมเนี่ย Empousa จะมีช่อง สี่ ช่องรอบตัวในการ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ถ้าเอาตัวละครมาวางเอาไว้นะครับ ในช่องนั้นจะเพิ่ม damage ทั้งหมดที่เลเวลสิบเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้จะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียก็คือข้อดีแน่นอนมัน buff ให้กับทีมนะครับ ข้อเสียคือค่อนข้างจะ fix ตำแหน่งในการวางตัวละครเพื่อจะได้รับ buff จาก Empousa นะครับ เพราะงั้นมันจะได้เป็นแบบทุกตัวต้องมายืนรอบ Empousa จะเป็นค่อนข้างจะ fix ตำแหน่งในการยืนต่อมานะครับพรสวรรค์ก็อย่างที่บอกไปอยู่ในทีมทีมชื่อว่า Silver Moon Fantasy นะครับ อันนี้ผมก็ลืมพูดชื่อทีมไป เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ Empousa จะได้รับ Rose Crimson Brand สอง stack ซึ่งบวกกับถ้าคุณทำทีมให้ครบ สาม ตัวนะครับ ก็จะได้เป็น สี่ stack เลยก็คือเพิ่มมาอีก สอง ตัวละครทีม Silver เอ่อ Silver Moon Fantasy เนี่ย หากได้รับ damage จนถึงแก่ชีวิตหรือว่าถึงตายเนี่ยนะครับ Empousa จะใช้ stack ของ Rose Crimson Brand หนึ่ง stack เพื่อจะ buff ให้กับตัวละครนั้น buff ชื่อ Soul Guard นะครับ เป็นระยะเวลา แปด วิ ซึ่งสามารถเปิดใช้งานได้ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ตัวละครเท่านั้นนะครับ Soul Guard นี่มีหน้าที่พูดง่ายๆคือกันตายนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายลงลึกเพิ่มเติมในบรรทัดถัดๆไปนะ ระหว่างการต่อสู้นะครับ ทุกครั้งที่ Empousa ใช้เอ่อเขาเรียกอะไร buff Soul Guard เออ buff Soul Guard ให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย buff Soul Guard ให้กับใครก็ตามนะครับ จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะได้รับความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ stack ได้สูงสุด ห้า ครั้งนะครับ Soul Guard นะครับไอ้ Rose Crimson Brand คืออธิบายไปแล้วตั้งแต่บรรทัดด้านบนนะ ผมข้ามมาตรงนี้เลยนะ Soul Guard เนี่ย ในช่วงที่มีผลนะครับ จะลบล้างและทนทานต่อสถานะ ซี ซี ทั้งหมดก็คือจะไม่โดนพวกสถานะแบบติดใบ stun อะไรพวกนี้จะไม่โดนนะครับ แล้วก็ เอช พี ของผู้ที่ได้รับเนี่ยจะไม่มีทางลดลงต่ำกว่าหนึ่งก็คือไม่ตายนั่นแหละนะครับ กันตายได้ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่เมื่อเอฟเฟกต์นี้จบลง ผู้ร่ายก็คือ Empousa เนี่ยจะ heal ให้กับผู้ถือ buff นี้ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับ ไม่สามารถลบล้างได้ ก็คือค่อนข้างจะเรียกว่าโกงได้เลยนะครับ แต่ก็ใช้ได้หนึ่ง หนึ่งครั้งต่อหนึ่งตัวละครก็ยังโอเคยังมีความประณีไม่งั้นตัวละครมันจะอมตะตลอดไปนะ ต่อมาต่อมานะครับมาดูที่ Ultimate Ultimate เนี่ยจะใช้ค่า cost สี่นะครับ อ้อ ในส่วนของ เอฟเฟกต์ด้านล่างนี้นะครับเท่าที่ผม test มานะ ไม่สามารถใส่ให้ตัวเองได้นะครับโอกาสเฉพาะจากเอฟเฟกต์นี้นะ ใส่ให้ตัวเองไม่ได้ทีนี้มาดูที่ Ultimate Ultimate เนี่ย เมื่อกดใช้นางจะใส่ soul guard ให้ตัวเองละแปดวินะครับแล้วบวกกับจะ reset ตัวละครที่มี buff soul guard อยู่ reset เวลาให้เป็นแปดวิเหมือนกันอย่างเช่นถ้าเกิดมีตัวที่ได้รับอยู่แล้วเวลามันเหลือสี่วิเนี่ยพอกดใช้ Ultimate ปุ๊บเวลาจะเด้งกลับมาเป็นแปดวินะครับ แต่ถ้า buff หมดไปแล้วนะครับก็คือก็คือหมดหายไปเลยนะจะไม่มีการแบบใส่ soul guard ให้ใหม่นะ skill นี้จะเป็นการเอ่อ เล็งเป้าหมายเลือกเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายนะครับ แล้วก็เป้าหมายนั้นนะจะเป็นจุดศูนย์กลาง เอ่อกระจายนะครับ มันจะมีการกระจายกลีบดอกไม้ออกเป็นห้าทิศทางจากเป้าหมายที่เลือกนะครับ แล้วก็ศัตรูที่อยู่ใน เส้นทางของการกระจายนั้นเนี่ยจะโดน damage นะครับ ให้ ที่เลเวลสิบเนี่ยจะทำ damage พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น damage ทะลวงนะครับ แล้วก็บวกกับจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะด้วยนะครับก็คือโดน damage Thorns นะครับสิบสองวิสาม stack นะ แต่ก็ในจุดนี้นะครับถัดจากตรงนี้ไปก็คือจะเป็น อันที่ผมพยายาม research หาข้อมูลมานะครับจากที่เข้าใจฟังดู make sense แล้วก็จากที่เข้าใจคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ก็คือ เดิมทีเนี่ย damage DoT มันต้องรอเวลาใช่ไหม มันต้องรอเวลาแบบต่อวินาทีมันจะทำ damage ทีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่พอกดใช้ ultimate ปุ๊บแทนที่จะรอเวลามันจะเปลี่ยนเอาเวลานั้นนะ คูณกับ จำนวน stack แล้วก็คูณสองเข้าไปด้วยนะเพราะว่ามันเขียนว่า two time ตรงนี้เข้าใจว่าสองเท่านะครับ เอาจำนวนเวลาคูณจำนวน stack คูณสองระเบิดออกมาเป็น damage ก้อนเดียวเลยนะครับทีเดียวปึ้งเดียวคือรู้เรื่องคือไม่ต้องรอจนเวลา หมดเวลา ถึง damage ถึงจะออกสูงสุดอะไรเงี้ย แล้วพอระเบิดปุ๊บก็จะลบลบล้างนะครับสถานะ Thorns ทิ้งทั้งหมดนะครับ อันนี้พูดไปแล้วเนาะ แล้วก็โอกาสก็พูดไปแล้วนะครับ นี่เบ็ดเสร็จครบถ้วนกระบวนความนะ ก็ทีนี้ ถามว่าควรเปิดไหมส่วนตัวผมคิดว่าควรจะเปิดอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับตัวละครนี้เขา เรียกได้ว่าเข้าเข้าขั้นโกงเลยก็ว่าได้นะ เขาทำ damage ได้แรงมากนะครับลงเนื้อเรื่องเล่นได้ แล้วก็เป็นตัว meta ในการ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เรียกว่า meta เออ meta ก็ได้ ในการลงบอสตัวใหม่ล่าสุดของโหมดสุสานลึกลับนะครับ ซึ่งตัวนั้นบังคับเลยว่าต้องใช้ damage DoT ในการต่อสู้นะครับ เพราะงั้นตัวละครนี้มันเหมือนออกแบบมาเพื่อสู้กับบอสนี้โดยเฉพาะ ถ้าเกิดคุณไม่มีคุณก็อาจจะตีไม่ผ่านนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณจะไปตีหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ตีคุณจะข้ามตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมแนะนำให้หามาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะ เนื่องจากแรงมากแล้วก็ลงเนื้อเรื่องก็เอาเรื่องอยู่ จากที่ผมลองมานะ อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตีบอสให้ดูนะครับ ไปเจอกันตรงนั้นครับ อ่ะ มาที่สุสาน อ่ะ สุสานผีสิงนี่หว่า ผมพูดไปแล้ว อะไรไปวะ สุสานผู้เรื่องลับเหรอ สุสานผีสิงนะครับ บอสตัวใหม่ในอันนี้เถ้าธุลีแห่งสงครามนะครับ บอสตัวใหม่ชื่อ Eskathor's Vessel นะฮะ โดยที่มันมี mechanic พิเศษอยู่ก็คือบอสเนี่ยมันสามารถ ในช่วงที่มันร่ายพนมมือร่ายเนี่ย มันจะไม่ถูก มันจะไม่ตกเป็นเป้าหมายของทีมเราเลยนะครับ คุณจะไม่สามารถเอา skill ใส่มันได้ใดๆทั้งสิ้น สิ่งเดียวที่คุณทำได้คือคุณจะต้องไปโจมตีไอ้สิ่ง มันจะเป็นเหมือนรูปมือขึ้นมาสักห้าอันมันมัน summon ขึ้นมา ซึ่งต้องไปทำ damage ใส่อันนั้นแทนนะครับ เพราะงั้น เอ่อ คุณจะต้องเลี้ยงไม่ให้ไม่รีบพังไอ้มือนี้ไปซะก่อนนะครับ ต้องเก็บไว้ใช้สู้กับบอสตอนที่มันร่ายพนมมือร่ายนะครับ เดี๋ยวเข้าไปลองดูก็พอจะรู้พอจะเห็นภาพ จากที่เห็นคือผมส่วนตัวผมตีผ่านไปแล้ว แต่ก็ แต่ก็บอกไว้ก่อนผมก็บางทีก็แบบผมอาจจะเล่นพลาดเออพูดง่ายๆคือเล่นพลาดแล้วที่แย่ที่สุดคือเราเผลอตีเสารูปมือเนี่ยที่มัน summon ที่บอสมัน summon มาเนี่ยจนหมดแล้วไม่เหลือให้ตีแล้วบอสมันพนมมือเข้าใจเข้าใจใช่ไหมน่าจะพอจะเข้าใจกันคือเราก็ไม่มีทางทำ damage ใส่มันได้เลยนะอ่ะมาลุยกันเลยก่อนอื่นผมรวบทีมก่อนนะครับเข้าไปใกล้ๆบอสเลย
逆転する星、逆流する雨。
มา
かの時の姿をここに示す。
ทำ damage DoT ใดๆก็ได้นะครับแต่ว่าไอ้เนี่ยมัน summon มาแล้วเสานี้แหละที่ผมพูดถึงอ่าเอาคือต้องเหลือเสาเอาไว้อย่าตีทั้งหมดนะผมก็เอาแค่นี้ก็ได้นะ
悔い改めよ。
ในช่วงสองวีแล้วผมไอ้นี่ก่อนกดใส่บอสเลย
花びらのように
ใช่เนี่ยมันพนมมือปุ๊บไอ้ตรงนี้แหละจังหวะเนี้ยที่คุณต้องตีเสานะครับ เพราะบอสจะได้รับ damage ไปด้วยเมื่อเราตีเสานะ ก็อย่าอย่าตีให้หมดเหมือนเดิม แต่เสาจะเห็นว่าเสามันมีหลอดม่วงด้วยด้านล่างชื่อมันนะครับ ซึ่ง ถ้าหลอดม่วงเต็มมันจะระเบิดทำ damage ด้วยเพราะงั้นก็ ต้องระวังนิดนึงนะ
花びらのように
อ่ะมันไล่เพิ่มแล้วโอเค นี้แสดงว่าเสาเดิมเนี่ยเราตีได้หรอก วางตรงนี้แล้วกันแล้วก็ฮิวด้วย
逆転する星、
อ่ะโอเค
逆流する雨、かの時の姿をここに示せ。
อ่า อย่าตีหมดเอาสองอันโอเค
散りゆく花びらのように消えなさい。
ระเบิดเลย โอเค
逆転する星、
อันนี้ผมก็ตีใส่บอส
逆流する雨、かの時の姿をここに示せ。
เหมือนเดิมแล้ว พนมมืออีกแล้วนะครับ แล้วก็มามาตี
散りゆく花びらのように消えなさい。
เดิม แตกเรียบร้อยนะครับ
まだ足りない。
นี่คือระดับสามนะ
私の限界はこんなもんじゃない。
สูงสุดแค่ระดับสามนะครับตอนนี้ดู damage ซะหน่อย ก็ <coughs> ความโกงอีกอย่างหนึ่งก็คือ นางหมายถึงว่าโกงเพื่อนร่วมทีมนะ นางแปลงทุกไอ้ stack ของ damage DoT ของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมาเป็น damage DoT ของตัวเองหมดเลยนะครับเพราะงั้นมันก็ไม่แปลกที่ damage มันจะล้นขนาดนี้นะ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ